สวัสดีค่ะฟ้านะคะ mm hmm. ก็ได้คนรู้จักดีเนาะ mm hmm. แม่น้องเวอร์น,นิส <c oughs> วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวตัวสินค้าของคาริสน่นะคะ mm hmm. ตัวคาริสนี่ตอนนี้เห็นหน้าเปียกอยู่เพิ่งล้างหน้ามานะคะ mm hmm. คาริสนี่มาเป็นเซตนะคะส mm ั hmm. งเกตนะคะ เซตหนึ่งจะมี5้5ตัวเนาะสินค้ามี5ตัวมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันนะคะตอนนี้ที่ลองไปแล้วก็คือตัววิโฟมนะคะตัววิโฟมตัวนี้นะคะ Amethyst White Perfect w ต์โฟนนะคะตัวนี้เขาการันตีว่าช่วยในเรื่องของผิวขาวใสนะคะเป็น All in One เลยดูแลความสะอาดในเรื่องของผิวหน้า ครีนซิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังบำรุงไปในตัวนะคะตัวนี้โฟมนุ่มมากๆกลิก่นจะแม้นิดๆนะคะแต่ก็หอมดีนะคะเนื้อครีมจะออกเป็นประมาณสีชมพูนิดๆนะคะเนื้ครีมจะออกป,ประมาณสีชมพูนิดๆล้างแล้วหน้านุ่มดีนะคะอันนี้ก็ฟ้าใช้ได้มาประมาณ3-4ี่วันแล้วนะคะก็ค่อนข้างจะชอบตัวนี้นะคะโอเคถ้าในกรณีที่เราแต่งหน้าหรืออะไรตัวนี้ก็ล้างค่อนข้างโอเคนะคะ ตัวที่2ก็คือตัวโทนเนอร์นะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นโฟมมิงเฟิรมมิงโทนเนอร์นะคะตัวเฟรมมิงโทนเนอร์ตัวนี้ตัวนี้เขาการันตีว่าช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะกระชับรูขุมขนช่วยในเรื่องของความขาวใสนะคะช่วยให้หน้าไม่มันควบคุมความมันไปนในตัวตัวนี้เนื้อครีมก็อนอโนเลชั่นค่อนข้าง หอมนะน้ำล o t หอมนะคะขวดก็ไซส์ประมาณเท่านี้นะคะในเซตเดี๋ยวฟ้าจะลองมาทาให้ดูนะคะตัวนี้โ okay. อเคใส่สำลีนะคะนี่ก็เพียงหลังแมาแล้วก็ใช้โทนเนอร์ได้เลยเนาะเวลาทานะคะคนที่ทาโทนเนอร์ทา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 อยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ผิวมีความกระชับขึ้นนะคะให้ทายกขึ้นอย่างนี้นะให้ทายกขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้ยกขึ้นข้วหน้าเลยนะคะให้ยกขึ้นนะคะ,นะคะ,อะขอด้วยนะคะ,อะขอด้วยขอด้วยขอด้วยนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องกระชับรูขมขนนะคะหอมหอมนะคะหอมโอเค ลังหน้าแล้วนะก็ยังมีสิ่งสกปรกติดออกมานี่ไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้านไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะคะแต่ก็หน้าก็มีสิ่งสกปรกได้ตลอดเวลานะคะอย่ามองข้ามอย่างนี้นตัวนี้นะคะเสร็จแล้วอีกตัวต่อไปตัวที่จะใช้ตัวถัดไปก็คือตัว Advanced Whitening Cream นะคะตัวนี้แพคเกจน่ารักนะคะ ชอบตัวเนื้อครีมมากๆโดยส่วนตัวนะคะเป็นคนผิวผสมหน้ามันง่ายไม่ชอบอะไรมันๆตัวนี้เนี่ยครีมค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะดยเนื้อครีมสอกขาวนะคะตัวนี้เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นมากๆากถ้าลองสัมผัสเนื้อครีมดูเนื้อครีมนิ่มมากนะคะตัวนี้ปกติพนะอ,อใช้ก็แต้ม5ดอย่างนี้นะคะหอมมากๆตัวเนื้อครีมตัวนี้นะคะชอบตัวนี้ แล้วก็ตบๆๆนะคะแล้วสังกะสตานตแล้วก็ตบๆไปก่อนนะคะแล้วก็ครยลูกก้นนะแล้วเคียซิมเร็วมากเลยค่ะตัวนี้ตัวนี้จะบอกว่าในเซตนี้นะคะเป็นเซตที่บอกว่าเป็นชุดของนาโนไวจริงๆนะคะเครื่องสัมมงชุดนี้ ตัรืบำรุงผิวชุดนี้เนี่ยสามารถเทียบเท่ากับเค้าตร์แบนดได้เลยซึ่งเจ้าของที่ทําออกมาคุณกี้นะคะน้องกี้น้องกี้เนี่ยก็เคยเห็นน้องกี้ตั้งนานแล้วเนาะเห็นตั้งแต่น้องกี้เป็นสิวเยอะๆตอนนี้น้องกี้ก็น่าใสามากนะคะก็จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะรอดูรีวิวมาก็ร้อยกว่ารีวิวแล้วนะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนสําหรับคนที่เคยใช้เค้าตร์แบนแล้วหนะ้าไม่ค่อยเห็นผลคือ ใช้แพงอ่ะเราเข้าใจเนาะเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางแพงเราก็อยากได้ผลลัพธ์ดีๆแต่เราการันตีความชัวร์มากกว่าว่ามันจะไม่ใส่สารพวกสารที่ทําอันตรายต่อหน้าเราชิ้นตัวนี้นวัตรกรรมเกาหลีลองไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูนะคะอรีวิวเยอะมากอ่ะต่อไปที่ฟ้าจะใช้ก็คือตัวคีมกันแดดตัวนี้อ่าตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น UV Solar Shield เอพีเอ้าิบวกบวกบวกด้วยนะคะจะบอกว่าตัวนี้ในกรณีที่เราใช้นะคะมันจะกลืนไปกับผิวเลยอะ่ะมันจะเป็นมูสสีครีมนะคะมูสสีครีมแบบนี้ตัวกันแดดนะคะเราใช้คิมไม่ต้องใช้เยอะนะคะได้แล้วก็เกลี่ยตบแล้วบก็จะเป็นคนตบนะคะ,ะตบๆน้นคิมนะคะผิวเร็วมากนะคะอื มันเกินข้าวผิวไปเลยอะค่ะอืเป็นข้าวผิวไปเลยจริงจริงนะ,ะแล้วหน้าไม่มันนะคะน่าจะดูโกโกะอะ,อะผิวจะดูโกโก้นะคะเห,หมอืมอโอเคปกติอยู่บ้านก็ทาแค่นี้นะคะบำรุง ีก็ทาแป้งหนึ่ทาแป้งสดชัดโอเค,เอเคแค่นี้ก็ แล้วนะคะนี่เป็นการบำรุงเบื้องต้นเขาจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะในเซ็ตก็คือตัว sleeping m a s ตัวนี้เป็น overnight amethyst นะคะตัวนี้จะบอกว่าทาไปเลยนะคะคืนแรกพอกนานๆนะตื่นเช้ามานาั่นุ่มมากเลยนะคะนะื้ครีมจะเป็นแบบนี้หอมค่ะหอมอกกรันตีว่าเนื้อครีมเข้มข้นมากๆนะคะสารสกัดของเขามีเยอะมากเลยอะ่ะสารสกัด ลองไปเสิร์ชดูนะคะสำหรับคนที่สนใจฟ้าจะบอกว่าถ้าเราชอบกีมคาลเตอร์แบงเครื่องสำอางที่ค่อนข้างจะคอนเฟิร์มว่าไม่มีสารต้องห้ามใดๆที่ทำให้หน้าเราพังสิบเราเหินนะคะ <c oughs> ก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้เลยคาริสนียนะคะตัวนี้ใช้ทด่จริงๆคอนเฟิร์มนะคะอันนี้ก็ใช้มา3-4วันแล้วเด <c oughs> ี๋ยวถ้ายัางไงอาจจะรีวิวเพิ่มเติมนะคะ ตัวไฟเองฟัมไม่ได้ขายนะคะแค่มารีวิวให้ดูนะคะว่าตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะคะก็ะตัวโอเวอร์ไนมาตัวนี้ตื่นขึ้นมาหน้านิม่มหน้านิ่มมากๆค่ะตัวนี้ถือว่าให้10บเลยล้กันนะคะโอเคแล้วก็ใครสนใจตัวไหนอยากจะไปซื้อหา ตัวของคาริสเน่ก็ไปใส่นในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ของคาริสเน่อย่างดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาจะรับปรึกษาด้านปัญหาผิวด้วยตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาจะมีหลายกลุ่มนะคะในเรื่องของคนเป็นสิวก็รักษาสิวก่อนนะคะพอคนเป็นฝ้าเป็นกระอยากผิวหน้าใสก็จะมาอีกติปหนึ่งมีตัวแอดวานซ์ขึ้นมานะคะจนถึงสูงสุดเลยก็ลองไปหาซื้อดูนะคะตัวนี้คอนเฟิร์มใช้ดีจริงจิตอ๋อใครอยากเห็นน้องเวนิส น้องมินหลับอยู่นะคะ <Okay. S 1> okay. เฮ้ยมน,นิสคนสวยมีกลน,น, <laughs> <c oughs> นด้วยนะคะมีเสียกลนด้วยนะคะโอเคค่ะก็ตัว วันนี้ก็ขอพีวิวแค่นี้แล้วกันเนาะตัวคาริสนี่มาพร้อมถุงน่ารักน่กนัแบบนี้นะคะแพ็กเกจสวยงามค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันต่อคราวหน้านะคะถ้ามีอะไรก็สอบถามที่คาริสนี่ค่ะอินเทอร์เน็ตเช็คได้เลยนะคะ